อย่าห่วงไปเลยครับสารวัตรผมไม่ให้หลุยจิ๋วหนีไปได้แน่ผมจะคอยรายงานตำแหน่งขอกำลังเสริมด้วย หลุยจิ๋วอยู่เดี๋ยวนี้ ยกมือขึ้น
ว้ายว้ายว้ายคุณตำรวจอย่ายิงเออฉันไม่รู้เรื่อง
อ้าวยายทำอะไรลับๆล่อๆตรงนี้
ฉันทำอะไรที่ไหนกันเล่านี่ฉันมาเก็บเศษกระดาษเท่านั้นเองอู้
เออแล้วเห็นคนที่ผมขาวมีคนนั่งอยู่ข้างๆมาด้วยไหม ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ยายนี่เอง ยายที่นั่งข้างหลิวจิ๋วเป็นอะไรกัน
โอ้ไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรโอ้ยคุณตำรวจอย่ายิงนะอย่ายิงฉันกลัวโอ้ยฉี่จะแตก โอ้ยอย่ายิงนะไม่เอานะ
เฮ้ยวางปืนลง
โอ้โอ้
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ทำอะไรเนี่ย
เอ้า
โอ้
สารวัตรผมสงสัยว่าเธอเป็นพวกเดียวกับหลุยจิ๋วนะครับ
โอ้โอ้โถโถคุณตำรวจฉันกลัวจะตายอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้หลุยจิ๋วอยู่ไหน
คิดว่าคงหนีไปแล้ว
คิดว่าคิดว่าแกใช้อะไรคิด จะคิดว่าแกตามรถผิดคันแล้วหลุยจิ๋วไม่ได้อยู่ในรถคันนั้น
โอ้ไม่นะครับสารวัตรผมตามหลุยจิ๋วมาถึงนี่จริงๆแล้วก็มียายแก่นั่งข้างๆอ่ะ
แน่ใจนะว่าเป็นยายคนนี้แล้วแน่ใจนะว่ายายนั่งอยู่ข้างหลุยจิ๋วจริงๆ เฮ้ย คุณคุณยายครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้ยฉันตกใจนะ
ไม่มีอะไรแล้วครับไปได้แล้วครับ
เออขอบคุณขอบคุณโอ้ย
ระวังนะครับอย่าไปตายแยกหน้านะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสารวัตรน่าสงสัยนะคุมตัวกลับไปก่อนเถอะ
กลับไปที่บ้านแกสิ ถ้าแกทำให้ตกใจหัวใจวายตายไปแกรับผิดชอบได้แต่ฉันรับไม่ได้นะ
สาระครับ หาจนทั่วแล้วครับ ไม่มีครับ
ถอนกำลัง
โอ้โห เฮ้ยไม่นะครับสารวัตร
ฉันไม่อยากด่าแกต่อหน้าคนนะเพราะไม่อยากให้ตำรวจฮ่องกงเสียภาพลักษณ์เข้าใจไหมอูโจงเหมียง
โอ้โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ย โอ้ยมีหัวด้วยเออ
ขึ้นรถ
โอ้
才換來悔恨，就似一不留神，遺失今天抱緊，若然找。